สวัสดีค่ะพี่แป้น
พี่บุญมีสวัสดีค่ะ
กระดิกขาได้ปกติ
สวัสดีครับพี่บุญมี
สวัสดีครับพี่แป้น
สวัสดีครับพี่บุญมีครับพี่ชายที่น่ารักนะ
สวัสดีค่ะพี่แป้น
สวัสดีพี่แป้น สำหรับเหมียวนะคะได้รู้จักพี่แป้นก็ประมาณ 23 กว่าปีแล้วเราเริ่มทำงานที่ Siam Piwat นะคะก็ครั้งแรกก็ไปส่งงาน กับพี่แป้นอะประทับใจมากพี่แป้นหน้าหงิกใสเลยค่ะ แต่พอได้รู้จักได้ คบกันไปเรื่อยๆพี่แป้นเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนที่จริงใจนะคะ
ครั้งแรกวันแรกเลยพี่แป้นเป็นคนสอนงานให้หมีเองเลยนะตั้งแต่ เราเป็นลูกน้องคุณอริศ เหมือนกัน
รู้จักกับพี่บุญมีวันแรกตอนสัมภาษณ์งานนะครับ ซึ่งพี่บุญมีตัวเล็กๆคำมั่นสัญญาตอนสัมภาษณ์งานบอกว่าทำได้ทุกอย่างนะครับ
ครั้งแรกที่ได้รู้จักกับพี่แป้นเนี่ย ย้อนไปน่าจะประมาณเดือนตุลาคมปี 2563 นะครับที่พี่แป้นได้มา ร่วมงาน กับเราที่สยามพารากอนนะครับมาประจำที่ห้อง Lost and Found
ทำงานกับพี่บุญมีเนี่ยประมาณ เกือบจะ 19-20 ปีนะครับ
พี่บุญมีนะครับก็เป็นคนเสียงดัง แต่ดูแล้วมีความจริงใจครับแล้วก็เวลาหัวเราะก็เสียงดังครับ
โห พี่แป้นเสือยิ้มยากจริงๆนะพี่แป้นคนหน้าดุ
ครั้งแรกที่ได้สัมผัสกับพี่บุญมีเลยเนี่ย พี่บุญมีเป็นผู้ชายเสียงดังมาก แต่ยิ้มเก่งแต่เธอก็จะแซวเราประจำเลยว่า ฝ่ายไม่เห็นเลี้ยงขนมเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
พี่แป้นจะเป็นคนนิ่งๆนะครับหน้าเรียบๆจริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม ถ้าอยากรู้อยากสัมผัสลองคุยดู น้ำไหลไฟดับครับ
มันมีวันหนึ่งนัดโทรชวนน้องกัสไปทำบุญแล้วก็ลืมชวนแกแกก็งอน <laughs> เมื่อหลังก็เลยต้องหลังต้องชวนแกไปด้วยอะไรเงี้ย
หลังจากแกเลิกงาน สิ่งที่แกทำเป็นประจำทุกวันก็คือปิดไฟ นะครับเพื่อนร่วมงานยังนั่งทำงานอยู่นะครับแต่ถึงเวลาแกปิดไฟนะครับเพื่อ ช่วยบริษัทประหยัดพลังงาน
พี่ทำอย่างนั้นนี่ทำอย่างนี้นี่ทำไมต้องชักช้าทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ โง่ พี่บทสอนเอาอย่างนั้นอย่างนี้กับประมาณนี้เลยครับ
เจอเคสเมื่อไหร่เจอพี่แป้นทุกทีครับ
พี่บุญมีก็เป็นคนที่ เป็นคนไวเป็นคนอยากทำงานให้เสร็จ
ด้วยความละเอียดของพี่แป้นนะครับน้องๆก็จะบอกว่าโอ้โหละเอียดจังเลยอะไรประมาณนี้
แกมาแต่เช้ากลับดึกทุกวันครับผม
ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งาน production ยากๆถึงมือพี่บุญมีแล้วสำเร็จทุกงานครับ
ต้องบอกว่าความประทับใจกับพี่บุญมีที่ผมมีนะครับต้องบอกว่า เป็นคนที่ผมทึ่งในความสามารถของการทำทุกสิ่งทุกอย่างพี่ชูจะสามารถให้พี่บุญมีทำอุปกรณ์พวกนั้นกลับมาให้ผมได้ตามความต้องการแล้วก็สวยงามทุกครั้งเสมอไปครับ
ที่ยกให้แกเลยนะคะก็จะเป็นการพูดคุยภาษาอังกฤษละค่ะถ้าลูกค้าต่างชาติมาอย่างเงี้ยค่ะแกจะพูดเลยอะค่ะโดยไม่ต้องเรียก ประชาสัมพันธ์นะคะ
พี่แป้นเนี่ยเขามีความเอาใจใส่ นะครับในการทำงานแล้วก็เคลียร์งานให้กับ น้องๆได้ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้ผมประทับใจครับ
แม้กระทั่งแกกลับเพชรบูรณ์ เรามีงานเร่งด่วนอยู่บริษัทเรายังโทรไปตามแกมาช่วยงาน แกก็ยังสามารถที่จะมาร่วมงานช่วยงานเราได้
วันนั้นพี่แป้นบอกน้องว่า เนี่ยฉันอาจจะไม่ได้กลับกับแกแล้วนะเพราะว่าฉันจะไปทำงานไปทำบุญวันตายพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆหนูก็เจอพี่แป้นหนูก็ยังงงว่าอ้าวพี่แป้นไหนบอกจะไปทำบุญแต่พี่แป้นบอกว่า พอดีวันนี้มันมีเหตุจำเป็นที่ต้องมาทำงานจริงอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวตอนเย็นน้องพาไปทำบุญก็เลยพาพี่แป้นไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงนี่แหละ พี่น้องก็คือพี่น้องพี่แป้น
พี่แป้นเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวมากนะครับเป็นคนรักคุณแม่เวลาพัก จากเวลาทำงานพักเที่ยงพักเบรกต่างๆพี่แป้นจะเป็นคนโทรหาคุณแม่ตลอด
มีอยู่ครั้งหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเร่งด่วน ห้องน้ำเราจะเปิด ที่ใส่กระดาษทิชชู่เราเนี่ยมีปัญหาผมจัดการให้ฝ่ายเรียบร้อยครับ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเจอแบบนี้ทุกครั้งเลยที่เราขอความช่วยเหลือจากพี่บุญมีอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะมันปลื้มปิ่มอยู่ข้างใน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เหมือนซูเปอร์แมนคนหนึ่งเลยค่ะ
รู้สึกเสียดายนะครับที่ ขาดบุคลากรที่ดีนะครับขาดเพื่อนร่วมงานที่ดีไปนะครับ
เหมือนกับพี่แป้นจะบอกแล้วนะว่า สิ้นเมษาเนี่ย น่าจะเป็นเดือนสุดท้าย รู้สึก เสียดาย
คือวันนั้นจำได้เลยว่าได้คุยกับพี่ชูทางโทรศัพท์ บอกว่ารู้สึกใจหายที่พี่บุญมีจะเกษียณก็คุยกับพี่ชูพี่ชูก็ใจหายเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราจะไม่ได้เจอซูเปอร์แมนคนนี้อีกแล้วนะ
ก็จะแอบรู้สึกเศร้าหน่อยๆอะค่ะ เพราะว่าตลอดเวลาที่หนูทำงานมา 4-5 ปีอะค่ะ ค่ะ
ก็ รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกเสียดายนะครับพี่บุญมี
เพราะตลอดเวลาที่เรา ร่วม งานกันมา พี่บุญมีแก คอยแนะนำ งานทุกอย่างครับ ก็รู้สึกใจหายมากครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะไม่ได้เจอพี่บุญมีแล้วครับ
อยากฝาก ขอบคุณพี่บุญมีนะครับที่ ได้ร่วมงานกันมา แล้วก็ ทำให้ ทีมงานของเราสนุกสนาน นะครับ ถือว่าพี่บุญมี สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ
ขอบคุณที่ได้ร่วมงานขอบคุณที่คอย support งานขอบคุณที่คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่เคยปฏิเสธน้อง คนนี้เลยแล้วก็ขอให้ พี่บุญมีเป็นที่ประทับใจของน้องอย่างนี้ไปตลอดค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานและมีลูกทีมที่มีคุณภาพดีๆอย่างพี่บุญมีอย่างนี้รู้สึกขอบคุณมากนะครับพี่บุญมีนะครับ
ขอบคุณพี่แป้นที่ ช่วยเหลืองานที่ผมดูแล มาตลอด ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณพี่บุญมีมากนะครับที่ร่วมงานกันมา ตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกัน ก็ มี บางอย่างที่ ผิดใจกันบ้าง แต่ก็ ไม่ได้มีอะไร ยังไงก็ จะรักและคิดถึงพี่ บุญมีตลอดครับ
อยากจะให้ทางพี่แป้นเนี่ย ดูแลทางคุณแม่นะครับตามที่คุณพี่แป้นเนี่ยได้ตั้งใจไว้นะครับ
เมื่อพี่แป้นเกษียณออกไปแล้ว ก็อยากจะ ให้พี่แป้นได้ใช้ชีวิต หลังเกษียณตามความปรารถนาอย่างมีความสุข ในวัยเกษียณ ไปเรื่อยๆให้ยาวนานที่สุดครับ
พี่บุญมีเกษียณไปแล้วขอให้พี่บุญมีกลับมาหาตุ้มใหม่นะตุ้มจะพาไปเลี้ยงขนม อย่างที่พี่บุญมีเคยคุยกับตุ้มบ่อยๆฝ่ายเลี้ยงขนมหน่อยสิ ตุ้มจะพาพี่บุญมีไปเลี้ยงขนมอย่าลืมนะคะ กลับมาหากัน
โชคดีนะครับพี่บุญมี
รักพี่แป้นนะคะ
รักพี่แป้นเหมือนกันนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ขอให้พี่บุญมีนะครับ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับหลังจากเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยครับก็ว่างๆก็กลับมาบ้านเราครับ Siam Piwat ครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขออวยพรให้พี่บุญมีกับพี่แป้นนะครับ ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่บุญมีนะครับได้กลับไปอยู่บ้านที่เพชรบูรณ์ได้ทำในสิ่งที่พี่บุญมีอยากทำแล้วก็ใฝ่ฝันมานะครับส่วนพี่แป้นก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลคุณแม่นะครับขอบคุณมากครับ
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ